อันนี้ชื่อว่าดอกรักเร่ รักเร่
ตอนที่พี่มา
สี สีบานเย็น
สี่ห้าปีสี่ปีที่แล้วอ่ะมันตรงเนี้ยเป็นที่จอดรถไปเลยเนี่ย
หืม
แถวเนี้ยเป็นที่จอดรถนะ
อ๋อเขาให้รถขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
อืม แต่แถวนี้ไม่มีสวนเลยแต่ก่อน
เหรอ เขาเพิ่งปลูกทีหลังใช่ไหม
ไม่ใช่มันไม่เขายังไม่ได้ปรับปรุงเนี่ย
นี่ดอกอะไรเอ่ย แต่ไม่ใช่พัตเตอร์นะ สวย มีร้านค้า
เที่ยวลม หอมมันย่าง
ต้องจอดรถแล้วก็เดินขึ้นไปอีก
โหถ้าเอารถขึ้นมาคงไหลกลับลงมาข้างล่าง
เดินไม่ไหวนั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปส่งได้นะครับคนละยี่สิบบาท
อ่า มีมอเตอร์ไซค์คนละยี่สิบบาท
ส่งถึงข้างบนเลยนะครับ
โอ้มีผักเดี๋ยวค่อยซื้อผักกลับบ้านนะ ยอดผักแมวน่ะ โอ้ดูดูต้นต้นหอมญี่ปุ่น น่าสน
ไม่ได้ไว้กินอ่ะเอาไว้ตี
<laughs> คุณตุ้งเดินไม่รอเราเลยอะ เสื้อม่อนแจ่ม ชักเหนื่อยหายใจทีแล้ว
เริ่ม
<laughs> ใช่
เหมือนตูดจะเป็นตะคริว
ช้าๆก็ได้หรอก เหนื่อยก็พักเอา เป็นไวน์สตรอเบอรี่ ไวน์องุ่น อืม ดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไรสวยจัง แถวบ้านเราไม่มีนะลูก
อืม กลมๆวาย นึกว่าผึ้งใช่นึก
อันนี้ก็จะเป็นน้ำปั่น น้ำปั่นอะโวคาโด แก้วละเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย แก้วละห้าสิบบาท
ถ้าน้ำเปล่าอ่ะน่าจะสิบบาท
น้ำเปล่าสิบบาท นี่ก็จะเป็นร้านขายของพื้นเมือง อืม ศูนย์เรียนรู้ ป่าในระบบ วนเกษตร ม่อนแจ่ม
บนหลังคาดอกไม้ขึ้นเต็มเลย น่ะ
บนหลังคาร้านค้าเป็นต้นไม้เต็มเลย
ใช่ <laughs> ขึ้นไปยังไงวะ
<laughs> ธรรมชาติดีแท้
หรือเขาโยนขึ้นไปก่อน
อันนี้ก็จะเป็นรถ เป็นรถของพวกชาวเขา ฟอร์มูล่ามง เรียกว่าฟอร์มูล่ามง นะคะ เท่มากเลยนะ อืม ดอกกุ้ยช่าย มีทั้ง เนี่ยสีขาวก็มีเนี่ย อันนี้จะเป็นต้นเมเปิล ใบเมเปิลจะเป็นลักษณะ คล้ายๆใบตำลึง สามแฉก สามแฉกคล้ายๆใบตำลึง แต่เป็นไม้ยืนต้น ที่เวลาช่วงผลัดใบแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสี เหลืองสีแดงสวยงามมาก ซ้ายมือก็จะเป็นต้นพญาเสือโคร่ง ตอนนี้ยังไม่ถึงคราวออกดอก น่าจะไปออกดอกช่วงประมาณ หน้าหนาว นี่เรากำลังเดินไปที่ ที่อะไรนะ หรือว่า ม่อนแจ่ม ม่อนแจ่ม ม่อนแจ่ม
ในนี้คือศูนย์ศึกษา ศูนย์การเรียนรู้
ศูนย์การเรียนรู้ม่อนแจ่ม
อุ้ย Good Coffee เจอป้าย coffee แม่งเจอมันแล้ว
ก็จะมีดอกไม้เล็กน้อย สวยๆ ดูสิ ดอกอะไรก็ไม่รู้ สวยมาก สีขาว สีชมพู
เข้าไปข้างในครับยี่สิบบาท
คะ
ข้างในมี
ยี่สิบบาทค่าเข้าชม
อ๋อ
ที่ร้านกาแฟข้างหลัง
ค่ะ อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
<laughs> ผมก็ไม่รู้แต่ข้างในเป็นลาเวนเดอร์
โอ้เหรอคะ
ว้าว
สวยอ่ะ
ชุดอาขานี่ซื้อที่ไหนมาครับเนี่ย
เออ ไม่ใช่ฮาวายอ่ะ ดอกสีขาวสีม่วง
โอ้โห
คนเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ทั้งรถทั้งคน ช่วงพฤศจิกานั่นน่ะขึ้นมา นู่นเนี่ยที่เราเห็นนี่ไหมเนี่ยมันจะเขียวเป็นด้วยดอกไม้เต็มหมดข้างล่างเนี่ยมี
อืม อันนี้จะเป็นต้นซากุระญี่ปุ่น เขาก็จะมีความคล้ายกับต้นไอ้ ต้นอะไรนะที่แม่บอกเมื่อกี้เนี้ย อันนี้ก็สวย ดอกอะไรเอ่ย จะเป็นไม้เถา ใบกลมๆ ถ้าบานแล้วน่าจะเป็นสีส้มหรือว่าคนละสีก็ไม่รู้ โอ้มีทั้งสีส้มสีเหลืองด้วยนี่ โอ้สีเหลืองก็มี นี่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  ดอกนี้สีเหลือง ร่วงไปแล้ว ทุ่งลาเวนเดอร์ ม่อนแจ่ม
เอาวันลังในลังลังเย็น มา
อันนี้จะเป็นดอกกระดาษ ดอกหงอนไก่ ลาเวนเดอร์
ต้นไม้
คนอาทิตย์ แต่คนนี้ได้ตรงนั้นจบสุเมีย
คุณนู้มันคือว่าคนที่ที่บอกมาก่อน คุณนู้นคือว่าคนบอกคนที่นี่อาเจ็บ นายด้วยเนี่ยมันเคยช่วยหรอก
แกกี้ได้ป้ามาไม่รู้
ไม่รู้ เออคือคนที่อาเจ็บ ฮัลโหล ครับเออนั่น มูนี่ลงไปจันเจ็บเลยพี่ ตัวปีตัวปีเลยใช่ไหม ครับได้พี่ได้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 
ครับ
ครับได้ได้พี่ได้ ครับครับครับได้โอเคพี่
ได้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  ได้ได้ได้
ไปไป ไป
ไปเป็นนังมนุษย์ได้เลยเดี๋ยว
ไปเลยเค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 
โอ้ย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 
โอเคนะ
คุณโอ้ยเดี๋ยวนะ
โอเคนะ
ไม่เอาจ้า เราไม่ไม่ไปตอนนั้นบอกว่าจะไป
เรนเดียร์ ข้างล่างก็จะเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ ดอกบัวสวรรค์สีเหลือง มาอยู่บนดอยดอกใหญ่มาก บรรยากาศเย็นสดชื่นนะคะ ม่อนแจ่มค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ลูกท้อ คล้ายๆกับลูกพีชแต่ผิวไม่เหมือนกัน ผิวลูกพีชจะมันกว่าฮะ อันนี้ลูกพีช อันนี้ลูก
ท้อ
ลูกท้อ
เพราะไม่มีขุง
อันนี้ลูกไหน อันนี้ อันนี้ลูกแพร อันนี้ลูกแพร ข้าวปลุกงา พิซซ่าดอย โอ้โห เข้าใจตั้งชื่อนะ มันทำมาจากแป้งอะไรคะเนี่ย
อ่าทำมาจากข้าวเหนียวดำครับผม
ข้าวเหนียวดำ
ครับ
แล้วก็ผสมงาดำ
ใช่ครับ
แล้วปรุงรสด้วยไหม
เอ่อไม่ได้ปรุงครับผม
ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ถ้าเป็นที่สวนผึ้งลาลีชาวกะเหรี่ยงเขาจะโรยด้วยน้ำผึ้งป่า
ครับ
นี่ที่เชียงใหม่ก็มี อืม หน้าพ่อค้าสุดหล่อนี่นะคะ ที่นี่จะเป็นชาวม้ง
ใช่ครับ
มีเผ่าอื่นบ้างไหมคะ
เอ่อจะมีรีซอร์
อ๋อ รีซอร์
ครับผม
เยอะไหมรีซอร์
กับไทยใหญ่ไม่เยอะครับประมาณ สิบกว่าหลังคาสิบสิบกว่าหลังคาเนี่ยครับ
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่นับถือศาสนาอะไรคะ
เอ่อมีคริสต์กับศาสนาพุทธนะครับ
ถ้าเป็นม้งก็แบ่งเป็นสอง สองอย่างคือม้งพุทธกับม้งคริสต์อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
อืม โอ้มีพองด้วย พองด้วย พองพอง อ๋อย่างเพื่อให้มันพองใช่ไหม
ใช่ครับให้มันนุ่มแล้วก็นิ่มครับผม
อืม นี่นี่ความพองเห็นไหม
เหมือนแซนด์วิชเอ้ยเหมือนแฮมเบอร์เกอร์
อืม <laughs> ข้าวปลุกงา
ราดอะไรดีครับ
นมข้นหวาน
น้ำข้นหวานนะครับ
ไม่ต้องหวานมาก ไม่ชอบหวาน
ครับ
พอแล้ว <chuckles> อ้วนแล้วค่ะ อ๋อ ให้ถือทานง่ายๆ ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอคือสีแดง อันนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่นี่นะ ไม่ใช่ดอกกระตอง
คือหน้าฝนจะได้เปรียบ เรื่องเรื่องความเขียว เมฆ พอหน้าหน้าหนาวเนี่ยมันจะไม่เขียวแต่อากาศมันเย็น แล้วก็นั่งลุ้นว่าวันนี้มีหมอกหรือไม่มี ทะเลอะไรเงี้ย
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรดอยช้างเหรอ
ไม่ใช่
ใกล้ดอย
ม่อนแจ่มดอยม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่มเหรอ?